คราวนี้เราจะไปตรวจแนวรบแถวแถวพรรคประชาธิปัตย์กันสักนิดหนึ่ง
ใช่ค่ะ ต้องพูดถึงนะคะ ช่วงนี้
โอเคสักครู่เดียวสักครู่เดียวเราจะต่อสายไปที่
คุณเดชอิศขาวทองค่ะ
นายกชาย
นายกชายนั่นเองนะคะ
เลขาธิการพรรคประชาธิปัตย์
สสสงขลาพรรคประชาธิปัตย์พร้อมแล้วค่ะ
สักครู่เดียว
พร้อมแล้วค่ะ
โอเค ไปกันที่นายกชายครับ
นายกชาย สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณเดชอิศฮะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ คุณดนัยคุณอมรรัตน์ท่านผู้ฟังท่านผู้ชมทั่วประเทศครับ
ค่ะ
ครับคำถามแรกนะ นายกชาย หมอมิ้งบอกว่าทุกกลุ่มส่งชื่อไปที่พรรคเพื่อไทยหมดแล้วกำลังตรวจสอบกันอยู่หมายถึงตรวจสอบประวัตินะครับคำถามก็คือถ้าเช่นนั้นประชาธิปัตย์ ก็ต้องส่งชื่อไปแล้วสิครับ นายกชาย
ชื่อผมอยู่ที่หัวหน้าพรรคอยู่แล้วครับไม่ทราบท่านหัวหน้าพรรคจะส่งต่อได้ยังเพราะว่าพรรคประชาธิปัตย์เนี่ยเราตกลงกันว่าการเจรจาจะร่วมรัฐบาลหรือไม่ร่วมรัฐบาลให้เป็นหน้าที่ของหัวหน้าพรรคคือท่านเฉลิมชัยศรีอ่อนเพียงคนเดียวครับ
อ๋อครับครับอันนี้มันเป็นมติกรรมการบริหารใช่ไหมครับ
ครับเป็นมติของกรรมการบริหารครับ
อ๋อมีมติไปตั้งแต่วันไหนครับเนี่ยก่อนหน้านี้แล้วใช่ไหมครับ
โอ้นานแล้วครับก็บอกว่าถ้ามีเรื่องเกี่ยวกับลักษณะอย่างนี้นะครับก็ เพื่อให้เป็นเอกภาพของพรรคก็มอบหมายให้ท่านเฉลิมชัยศรีอ่อนเพียงคนเดียว
คนเดียวเลยนะฮะ
ไม่ต้องเอามา
ทั้งการเจรจาเข้าร่วมรัฐบาลและทั้งการส่งชื่อรัฐมนตรีถูกต้องนะฮะ
คนเดียวเลย ครับผม
โอเค ชื่อในมือของ คุณเฉลิมชัย ประกอบด้วยชื่อใครบ้างคะเนี่ย
หัวหน้าพรรคเลขาพรรคหรือเปล่าคะ
เรื่องนี้ผมมิอาจที่จะต้องพูดได้ครับเพราะว่าเป็นหน้าที่ของท่านเฉลิมชัยศรีอ่อนครับ
โอเคโอเค โอเคโอเค ขณะนี้ยังไม่มี สัญญาณจากหัวหน้าพรรคเหรอครับว่าส่งรายชื่อไปให้หมอมิ้งแล้วหรือยัง
ยังไม่มีครับเพราะผมไม่อยากถาม นะครับเพราะผมเชื่อว่าสักวันเมื่อถึงเวลาท่านจะต้อง แจ้งมาเองนะครับ
โอเคถ้าว่ากันตามกฎหมายพรรคการเมืองและว่าตามข้อบังคับของพรรคประชาธิปัตย์ คุณเฉลิมชัยจะส่งชื่อใครไปต้องกลับมาบอกที่ประชุมกรรมการบริหารอีกครั้งหนึ่งก่อนหรือไม่อันนี้ผมไม่แน่ใจนะต้องไหมครับ
ค่ะ
คือหลักของพรรคประชาธิปัตย์ก็ยังเหมือนเดิมครับ ถ้าท่านเฉลิมชัยตัดสินใจว่า น่าจะคือเบื้องต้นนะครับน่าจะเข้าร่วมรัฐบาลเนี่ย
ครับ
ท่านต้องมาเข้าที่ประชุมร่วม ของกรรมการบริหารพรรคและสส
ครับ
นะครับเพื่อเสนอและขอเป็นมติครับ
อ๋อครับครับครับ ถ้าเช่นนั้นคุณเฉลิมชัยมีนัดหมายที่จะประชุมร่วมอย่างที่คุณเดชอิศว่ามาบ้างหรือยังครับ
ยังเลยครับตอนนี้ยังไม่นัดประชุมเลยครับ
อ๋อยังไม่ได้นัดประชุมอะไรเลยเหรอฮะ
แล้วมีแผนในใกล้ๆอันนี้ไหมคะก็ยังไม่มีรายละเอียดเลยเหรอคะระยะใกล้
ระยะใกล้ก็พวกผมก็สแตนบายอยู่ครับ
อ๋อ
ว่าถ้านัดประชุมวันไหนก็ต้องเข้าร่วมประชุมครับ
พร้อมทันที
จนป่านนี้ยังไม่เรียกประชุมร่วมสสกรรมการบริหารเพื่อที่จะส่งชื่อรัฐมนตรี
อืม
มันจะทันหรือครับ ประเดี๋ยวจะตกขบวนนะครับพูดกันตรงๆ
กลัวตกขบวนไหมคะ
ไม่เป็นไรครับ เราเป็นฝ่ายค้านมา ปีกว่าๆแล้วนะครับเราเป็นอะไรก็ได้
โอเค
นะครับ
โอเคถ้าพูดถึงเรื่องจะร่วมไม่ร่วมรัฐบาล เมื่อวานคุณ เด็ดอิด ก็บอกกันตรงๆก็รับกันตรงๆนะว่าในประชาธิปัตย์ก็แตกเป็นสองกลุ่มคือกลุ่มกอไก่กับกลุ่มขอไข่ กลุ่มกอไก่ทำงานไม่เป็นพูดเก่งแต่ทำงานไม่เป็น กลุ่มขอไข่ทำงานเป็นแต่พูดไม่เก่ง มันยังไงฮะขยายความสักนิดสิครับ
คือจริงๆไม่ใช่เฉพาะในประชาธิปัตย์นะครับผมว่าทุกพรรค
ทุกพรรค
รวมทั้งในสภาด้วย ก็แบ่งเป็นกลุ่มใหญ่ๆเป็นสองกลุ่มอย่างนี้ครับ
ครับ
บางคนเนี่ยเขาไม่ถนัดจริงๆในเรื่องการทำงาน แต่เขาถนัดในเรื่องตำหนิคนอื่นด่าว่าไล่คนอื่นวิจารณ์คนอื่น
ครับ
ส่วนใหญ่เขาทำงานไม่เป็นถ้าเขาไปเป็นฝ่ายบริหารเนี่ย เขาก็ไม่สามารถสร้างผลงานให้เป็นที่ประจักษ์ได้
ครับ
เขาเลยพยายามคิดและก็เลือกที่จะเป็นอยู่ฝ่ายค้าน
เลือกที่จะเป็นฝ่ายค้าน
อืมแบบอ๋อเลือกเป็นฝ่ายค้านตามถนัดอืม
แล้วอีกฝ่ายหนึ่งเนี่ยเขาไม่พูด พูดก็ไม่เก่ง แต่เขาคิดทุกวันทุกเวลาว่าอยากทำงานเพื่อประชาชน
ครับ
เพราะตอนไปหาเสียงเนี่ยพูดสัญญากับประชาชนเอานโยบายไปขายกับประชาชน
ครับ
แล้วถ้าอยู่ฝ่ายค้านก็ไม่สามารถที่จะแปลงนโยบายมาเป็นโครงการ ที่มาตอบโจทย์ให้กับประชาชนได้เขาเลยคิดว่า
ครับ
ถ้าจะช่วยประชาชนจริงๆต้องอยู่ฝ่ายรัฐบาล
ครับ
แล้วเขาสามารถสร้างผลงานให้กับประเทศชาติให้ประชาชน
ครับ
และพรรคของตัวเองได้ครับ
ครับครับ
ค่ะ
ทีนี้กลุ่มกอไก่กับกลุ่มขอไข่ในประชาธิปัตย์กลุ่มไหนมากกว่ากันฮะ
เราต้องรอประชุมกรรมการบริหารพรรคและประชุมสสครับ
ครับ
วันนี้ยังบอกไม่ได้ว่า
กลุ่มไหน
ฝ่ายกอไก่เรื่องฝ่ายขอไข่จะมากกว่า
ค่ะ
ต้องรอมติ
แต่คำถามดังต่อไปนี้ต้อง ก็ควรจะตอบได้นะก็คือ
อืม กลุ่มขอไข่
คุณเดชเอ็ดอยู่กอไก่และอยู่ขอไข่
กลุ่มขอไข่ปะคะ พูดไม่เก่ง
ผมอยู่ขอไข่แน่นอนครับผมอยู่ขอไข่แน่นอนเพราะ
อ๋อพูดไม่เก่งนะทำงาน
อยู่ขอไข่แน่นอน พูด
ผมมาจากการเลือกตั้ง
เก่ง
ผมไปขายนโยบายกับประชาชนและประชาชนก็เลือกผม แล้วพอผมเป็นสสผมออกพื้นที่ประชาชนก็ขอร้อง ให้ช่วยทำโน่นช่วยทำนี่ช่วยทำนั่น
ครับ
ผมก็อยากเป็นฝ่ายรัฐบาลนะครับ
ครับครับ
แต่ไปอย่างมีเกียรติยศและศักดิ์ศรีนะครับ
ครับครับ คุณเฉลิมชัยเองก็ มีแนวคิดที่อยู่ในกลุ่มขอไข่ด้วยใช่ไหมฮะ
ก็น่าจะเป็นอย่างนั้นครับน่าจะอยู่ในกลุ่มขอไข่ครับเพราะว่าคนที่มาจากการเลือกตั้ง ของประชาชนโดยเฉพาะสสเขต
ครับ
เขารับฟังปัญหาของประชาชนมาตลอดเวลาเขาก็อยากกลับไปแก้ปัญหาให้กับประชาชนเขาก็ต้องอยู่ในกลุ่มขอไข่ครับ
ครับ อ๋อครับครับครับ
ค่ะ
ชื่อในมือของคุณเฉลิมชัยยังตอบไม่ได้ใช่ไหมครับว่าส่งไปแล้วหรือยัง
ต้องถามคุณเฉลิมชัยครับณตอนนี้นะครับถ้าอีกวันสองวันผมอาจจะทราบแต่วันนี้เนี่ยต้องถามท่านเฉลิมชัยศรีอ่อนครับ
ได้มีโอกาสสอบถามไหมคะ เชื่อว่านักข่าวก็ซักคุณเดชอีกทุกวันนะคะ
ซักทุกวันครับ
แล้วได้ถามหรือยังคะถามให้นักข่าวหรือยังคะ
ผมก็อยากจะถามนะครับแต่ว่ายังไม่กล้าถามอยู่ณเวลานี้ครับ
ทำไมไม่กล้าคะติดอะไรคะ
ยังไม่กล้าถาม ประเดี๋ยว
ก็เกรงใจท่านไงเกียรติท่านในมอบหมายให้ท่านแล้วครับก็
ตกขบวนนะ
ให้ทำงานสุดๆไปเลยนะครับให้ท่านได้ใช้อำนาจสุดๆไปเลยครับ
อืม อืม โอเคคิดว่าภายในวันสองวันนี้จะมีคำตอบไหมภายในเสาร์อาทิตย์เนี้ยจะมีคำตอบไหมครับ
น่าจะมีครับ
น่าจะมีนะ
น่าจะชัดเจนใช่ไหม
เพราะพรรคเพื่อไทยเขาก็เร่งอยู่พรรคเพื่อไทยเขาก็จะปิดเกมเร็วเขาอยากจะตั้งครม.เร็ว ถูกไหมฮะ
ค่ะ
ทีนี้อีกเรื่องหนึ่งถ้าเช่นนั้นก็ต้องรออีกสัก2-3 วันแต่คราวนี้ผมจะฉีกไปอีกเรื่องกันแล้วกันนะครับ เมื่อวานผมเห็นภาพ นายกชายกับผู้กองโอ้โหหวานเจี๊ยบเลย <laughs> ไปค้นข่าวเก่าๆก็พบว่าเคยให้สัมภาษณ์ว่า กับ ผู้กองเนี่ยนายกชายเนี่ยรู้จักกันมา20 ปีแล้วใช่ไหมเนี่ย
ใช่ครับ
อืม
จริงๆผู้กองกับผมมันเป็นเพื่อนกันมาครับ
อ๋อเป็นเพื่อนกันมาเลยฮะ
ครับ
เอ๊ะแต่คนละเส้นทางนะผู้กองแกก็รับราชการแกก็เป็นทหาร ส่วนนายกชายเองก็ใช้ชีวิตอยู่ในพื้นที่ สงขลามาโดยตลอดนะครับไปรู้จักกันยังไง โดยวิถีของผู้ชายสองคนเนี่ยไปชนกัน ได้อย่างไรครับ
จำไม่ได้แล้วครับจุดเริ่มต้นว่ารู้จักกันได้อย่างไรแต่รู้แต่ว่ารู้จักกันมานานพอสมควรแล้วครับ
อืม อืมอืมอืมกับคุณชฎาไทยเศรษฐ์ด้วยใช่ไหมเนี่ย
ด้วยครับด้วยครับพี่ชฎาไทยเศรษฐ์ก็เป็นคนที่ผมให้ความรักให้ความเคารพ
อืม
คนหนึ่งด้วยครับ
อ๋อรู้จักใครก่อนเนี่ย
พี่ชฎาก่อนครับเพราะพี่ชฎาเป็นนักการเมืองท้องถิ่นมาด้วยกันผมเป็นนายกอบจสงขลาพี่ชฎาเป็นนายกเทศบาลเมืองอุทัยธานีครับ
อืม อืมอืมอืม20-30 ปีที่ผ่านมามีกิจกรรมทางการเมืองอะไรร่วมกันบ้างครับเนี่ย
ก็เวลาประชุมผู้บริหารท้องถิ่นระดับประเทศบางครั้งก็ได้เจอกันนะครับ
และกิจกรรมการเมืองระดับชาติเหรอฮะเนี่ย มีอะไรที่เคยไปสัมพันธ์หรือแตะมือกันบ้างไหม
กับระดับชาติ ไม่ค่อยได้คุยกัน สักเท่าไหร่นะครับก็อยู่คนละพรรค
โอ้คนละพรรคกันนะฮะ
ครับ
โอเคก็หวังว่าอีก2 วันพอจะมีคำตอบนะครับนายกชาย
ครับผม
หรือวันนี้จะมีคำตอบเลย
ครับผม
ได้ครับได้ครับกราบขอบพระคุณมากครับ
อีก 2-3 วันครับ
อ๋อ2-3 วันค่ะ
ขอบพระคุณมากครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับครับครับสวัสดีครับ
ค่ะคุณเดชอิศขาวทองสสสงขลาเลขาธิการพรรคประชาธิปัตย์
ที่จริงผมก็เจอนายกชาย
เมื่อวานนี้
ในงานดินเนอร์ทอล์กเมื่อคืน
ได้คุยกันไหมคะ
แกก็ออกตัวตั้งแต่เมื่อคืนแล้วล่ะ
อ๋อ
โดยจังหวะทางการเมืองและโดยบริบทของพรรคเนี่ย
ค่ะ
บางครั้งเนี่ยแกก็พูดทั้งหมดไม่ได้แกก็บอกล่วงหน้าแล้วล่ะว่าพี่
ค่ะ
ผมพูดหมดไม่ได้นะ
อืม
ผมก็ตอบไปว่านายกชายผมเข้าใจ
อืม
จบ
ค่ะ
อีก2 วัน
อีก 2-3 วัน 2 วันแสดงว่าสัปดาห์หน้ามาเนี่ยต้องชัดเจนละ
เอาเป็นว่า ถ้าถามความคืบหน้าในเรื่องของครม.เรายึดคำให้สัมภาษณ์ของ หมอมิ้งเป็นหลักก็แล้วกันหมอมิ้งบอกว่าทุกกลุ่มการเมืองที่จะร่วมรัฐบาลส่งชื่อไปแล้ว
ค่ะ
มีการส่งชื่อเกินจำนวนด้วยซ้ำไปส่งเผื่อและส่งไปตรวจสอบล่วงหน้าแล้วล่ะเพื่อความรวดเร็ว
ใช่ ใช่เพราะขั้นตอนกระบวนการมันจะเยอะกว่าทุกครั้งที่ผ่านมาแล้วต้องตรวจสอบละเอียด
ยึดตามนี้ก็แล้วกัน ยึดตามนี้ก็แล้วกัน นี่